สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่ยีราฟจะพาเด็กๆทุกคนไปทำการทดลองวิทยาศาสตร์ ในหัวข้อเรื่อง กระดุมลอยน้ำ แต่ก่อนที่เราจะทำการทดลอง พี่ยีราฟจะพาเด็กๆทุกคนไปรู้จักวัสดุและอุปกรณ์ในการทดลองกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง โซดา แก้วน้ำ น้ำเปล่า และกระดุมพลาสติกค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เทน้ำเปล่าลงในแก้วใบที่ 1 ค่ะ และเทโซดาลงในแก้วใบที่ 2 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะนำกระดุมที่เตรียมไว้ใส่ลงในแก้วใบที่ 1 ที่เป็นน้ำเปล่านะคะ และนำกระดุมที่เหลือใส่ในแก้วใบที่ 2 ที่เป็นน้ำโซดาค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ จากการที่เราได้ทำการทดลอง กระดุมลอยน้ำเด็กๆสังเกตได้ไหมคะว่า กระดุมที่อยู่ในแก้วน้ำที่เป็นน้ำเปล่า กระดุมนั้นได้จมลงไปถึงก้นแก้วเลย ส่วนแก้วใบที่สองซึ่งเป็นน้ำโซดา กระดุมได้ลอยขึ้นมาสู่บนผิวน้ำเพราะว่าเมื่อเราหย่อนกระดุมลงในน้ำโซดา กระดุมจะลอยขึ้น เนื่องจากในน้ำโซดามีฟองอากาศ ซึ่งเกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง เมื่อฟองได้สัมผัสกับกระดุม จึงทำให้มีแรงดัน ที่จะทำให้กระดุมนั้นลอยขึ้นมา แต่ว่า กระดุมที่อยู่ในแก้วน้ำเปล่า น้ำเปล่าไม่มีแรงดัน และไม่มีฟองอากาศค่ะทำให้กระดุมจึงได้จมลงไปนั่นเอง การทดลองของพี่ยีราฟไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทำใบงานของพี่ยีราฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ